อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันแต่วันของในเวลาเช้าของทุกๆวัน และอ่าน ในและฟังในข้อพระคำที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราทุกคน จะฟังขอให้ทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดไป ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย อย่าละสายตาของเจ้าไปจากเรา แม้คลื่นลมแห่งความทุกข์จะพัดผ่านมาเหนือเจ้า และท้าทายให้เจ้ายอมแพ้ แม้สถานการณ์ต่างๆ จะดึงความสนใจของเจ้าไปจากเรามากขึ้นทุกที และทุกที แต่ถึงกระนั้นเราอยู่กับเจ้าเสมอ เราจับมือขวาของเจ้าไว้ เรารู้ดี ว่าถึงเวลาสถานการณ์ที่เจ้าเผชิญอยู่ และเราจะ ไม่ให้เจ้าต้องถูกทดลองเกินกว่าที่เจ้าจะทนได้ อันตรายที่ร้ายแรงที่สุดของเจ้าคือความกังวลเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ หากเจ้าพยายามที่จะแบกภาระของวันพรุ่งนี้ น้ำหนักของมันก็จะทำให้เจ้าเดิน โซเซและล้มลงในที่สุด ลูกเอ๋ย จงฝึกตัวเองให้ดำเนินชีวิตอยู่ในขอบเขตของวันนี้ เราเดินอยู่ใกล้ๆเจ้าเสมอและคอยแบกภาระหนักของเจ้า จงเพ่งมองมาที่เราและรู้ว่าเราอยู่ ด้วยกันกับเจ้าเสมอ อาเมน ให้เรามา ฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ 73 ข้อ 23 ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์ก็อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 13 ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลอง เกินกว่าที่ท่านจะทนได้และเมื่อถูกทดลองพระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วย เพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยลูกทุกคนพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงฝึกตัวเองให้ดำเนินในชีวิตอยู่ในขอบเขตของวันนี้ที่จะไม่ไปคิดถึงวันพรุ่งนี้เราเดินอยู่ใกล้ๆเจ้าเสมอและจะคอยแบกภาระของเจ้าให้เจ้ามองมาที่เราและรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันกับเจ้าเสมอ อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใย พวกเราทุกคนอยากให้พวกเราทุกคนได้พ้นจากความทุกข์ พระคริสต์ทรงเป็นเจ้าชีวิตของข้าพระองค์ ทรงเป็นสง่าราศีอย่าให้ข้าลืมเรื่องมงกุฎหนามโปรดนำไปถึงกางเขนอย่าให้ข้าลืมเกสมนีอย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวานโปรดนำไปถึงกางเขนให้เห็นอุโมงค์ของพระองค์เจ้าที่พวกผู้หญิงโศกเศร้าที่ทูตสวรรค์พิทักษ์รักษาเมื่อบรรจุ ในอุโมงค์อยากเหมือนมารีชาวมักดาลาที่นำเครื่องหอมบูชาขอให้ข้าเห็นอุโมงค์ว่างเปล่าโปรดนำไปถึงกางเขน ให้ ข้าเต็มใจแบกไม้กางเขนทุกวัน จะแบกเดินตาม ให้ข้าร่วมทุกข์กับพระเยซูเพราะพระองค์ทรงแบกแทนข้าอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงรับภาระหนักๆแบกภาระของเราไปทำให้เรา ได้พบความ สุขที่พ้นจากความทุกข์และ ความที่เราต้องไปแบก ของหนักไว้พระองค์ก็ทรงแบกแทนเราลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พี่น้องคะขอให้เราทุกคนที่จะเข้ามาอธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ที่จะขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย อัคคีภัย วาตภัยภัยจากอุบัติเหตุภัย <coughs> จากการสู้รบสงครามภัยจากโรคร้ายโรคระบาดต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ขอพระองค์ทรงเมตตาให้ภัยพิบัติเหล่านี้จงหมดไปจากทุกประเทศทั่วโลกด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับ คนไทยทุกคนที่จะให้รู้ว่าพระองค์นั้นทรงรัก ประเทศไทยและห่วงใยประเทศไทยขอให้พวกเราทุกคนได้เชื่อมั่นและมีสิ่งใดที่มีปัญหาหรือมีความทุกข์ให้พวกเราได้ทูลต่อพระองค์ พระองค์จะทรงเมตตาช่วยเหลือเราทุกอย่างขอให้คนไทยทุกคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ที่จะเข้ามา รู้จักพระองค์และเดินไปกับพระองค์ทุกคนจะได้รอดขอให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากวิกฤตร้ายๆด้วยเถิดและลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องประเทศอิสราเอลให้หลุดพ้นจาก สงครามที่จะไม่เกิดขึ้นอีกขอให้ทุกคนที่รอดพ้นจาก ศึกสงครามนี้ที่จะ มีที่อยู่ที่หลับนอนและมี การสนับสนุนช่วยเหลือ จากคริสเตียนด้วยกันที่จะช่วยให้ประเทศอิสราเอลหลุดพ้นจาก ภัยพิบัตินี้และมีกินมีใช้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศสหรัฐอเมริกาให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆจากธรรมชาติที่จะไม่เกิดขึ้นอีกขอให้ทุกรัฐของประเทศสหรัฐอเมริกาหลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆขอให้ประชาชนสหรัฐอเมริกาทุกคนมีกินมีใช้ไม่อดอยากไม่เจ็บไข้ได้ป่วยและมีความสุขในหน้าที่การงานที่เขาทำขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประธานาธิบดีทรัมป์ที่ศัตรูที่คิดจะทำลายก็ให้พ่ายแพ้ไปขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเขาที่จะนำเขาให้ นำประเทศสหรัฐอเมริกาให้ไปสู่ประสบความสำเร็จและมีสันติสุขด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มี ผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยทุกประเทศทั่วโลกได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกขอฝากทุกประเทศไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำ พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ ทูลขอต่อพระองค์พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกทุกคนนำมาถวายด้วยเถิดและลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ ขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ